มาแล้วมาแล้ว ทองเบสทับถนนค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวเมื่อพินจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือหลานชายของบรมครูพินสองสาย คุณพ่อทองใสทับถนนค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะ ไป อดีตพินอยู่ไง ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาต <laughs> แต่พอมีมือเอา เอาฟอนซอยกันสักอเด้อ ขออนุญาตบาดข้ามน้ำผู้สาว ทองเบดเอาเงินประท่านใดแล้วดีดพินอยู่ เดี๋ยวธิดาพรศิลาภัย สวดสวดในท้องเบนนะคะ อ้าวมานี่เขาสู้บุญเดือนหกบุญบังไฟใหญ่ผ้าผู้สาวเฮาเสิงบังไฟอิสระลา เสิง อาเซิงเด้อผู้สาวเด้อ เฮ้ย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  พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล ของแท้อยู่นี่ของแท้ ป้า โบกละพัน เออ เก็บไปก่อนแป๊บนึง เพิ่นว่าห้ามกินเหล้าเวลางาน แต่ว่าขันพันหนึ่งมามันก็สิได้กินแล้วท้องเบเนาะ แต่ว่าให้ละดีดพินซะก่อน อ่ะถือไปห้ามลักกินเด้ อย่าละลักกิน โอ้มีหอดผู้บ่าวต่างชาติ Thank you ขอบคุณเด้อไอเด้อ สงสัยไอแล้วสิมักพิน ขอบคุณค่ะ อยากจับมือผู้เบา ให้ละดีพินก่อน เฮ้ยเฮ้ย ว้าย ว้าว ว้าว ตกใจเบิด มาแมนกองเฮาได้เนี่ย เอามีหออาจารย์มือก อ้าว นี่ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาไผว่าเมืองอีสานเศร้า เศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่าให้มาฟังกับหมูให้มาดูกับตาศิลปะวัฒนธรรมยังดัดลำมันสิเศร้าได้จังไหนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ทองเบสทับถนน พาพี่น้องฮอเจ้าไปเด้อ อ้าว เดาค่อยๆเดาค่อยๆ ว้าย ผู้สาวทางนี้คือซอกมวนเนี่ย พี่สาว พี่สาวมาแต่ออสเตรเลียผมได้นี่ เบรกละพันผุดตัวนี่โอเคโอเค โอเค มาพี่มาพี่ ไอริโอเอาช้อยแล้วเนี่ยนั่น โอ้ มาพี่มาพี่มาพี่ โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี น้องตูตาด้วยนะ ขออนุญาตบาทคำเด้อพี่น้องเด้อ เออขออนุญาตเอาเงินสักก่อน เออเอออ่ะอ่ะเออ ขอบคุณพี่สาวจากเมลเบิร์นด้วยนะคะ ปีหน้าพ่อกันอีกเลย แต่ว่า สองแก้วสองพันผมได้เนี่ย ขออนุญาต ออกพรรษาอีกจักแก้วเนี่ยนะ โอ้เก็บไปเก็บไป อย่าลักกิน เฮ้ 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 ลา ลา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  ลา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 คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปาริญญาไม่มีแต่มี แต่มีโอ้ย ก็ว่าบ่มวนแต่ เก็บไปในใจเก็บไปในใจ อ๋อ อยู่นี่ช้องแก้วแล้วเด้ บ่ทันได้เบิดอยู่ จัว โอ้ แต่สะออน นางไหนางไห รับสมัครนางไหค่ะ ไม่นางไหอี ป้อนเด้อบานี้ป้อนเด้อ ดีดไหซอยกัน สาม สองหนึ่งไป เย้ โย เมื่อนี้ทองเบสทับถนนเอาพินมนวนมาฝากตอนพี่น้องพร้อมด้วยคณะกองเงาสุดยักษ์ใหญ่เบิดบกมีทั้งเบิดสองคน เอ้า เออเออเออ ใจเย็น เออ เอากึบแล้วกัน เปลี่ยนที่ การดีดพินมันต้องมีหลักการ ต้องมีเทคนิค ดีดไปดีดมาเปลี่ยนที่กลางขั้นต้องเฮ็ดได้ เอ้า เจ้าพี่น้องเจ้า